เดี๋ยวว่าส่งไปให้ว่ามันตั้งรหัสยังไง
เออเออเออ
เออแล้วส่งไปให้แล้วลือก็ดูแล้วก็ทำตามตั้งรหัสที่ไลน์ไว้เผื่อลือกลับ
โอ้
เอาออกจากบัญชีอันใหม่เนี่ย แล้วถ้าลือไปโหลดอันนั้นเข้าอันนั้นไม่ได้ลือจะได้กลับมาจะได้ใส่รหัสแล้วจะได้เข้าได้
เออเออเดี๋ยวว่าทำเล็บก่อน
เออ
แรงมาก
โอ้ย
อือทำไมพวกไอ้นี่อ่ะ อู้ดูดิความโบของมัน
อืม
ดูความโบของมันอ่ะ เล็บออกมาแล้ว เหลือหนังนอนอีกเนี่ยดูดิหนังนอนเห็นไหม
อืม
เนี่ยหนังแข็งแข็งนอนอยู่เนี่ย คือแบบ มันจะนอนอยู่อะไรนักหนาเนาะ
อ้าย อืม
ตัดไม่ถึงนิดนึงนะ เจ็บมือพี่
อืม
จิกมีเจ็บมือพี่จิกนิดนึง
อืม
ตัดไม่ถึง ดูดิความอยู่ลึกกับหนังอยู่ลึกมาก ต้องเปิดผิว ความที่หนังมันอยู่ลึก หนังแข็งมาก ที่สุดอะ แข็งนิดนึงนะหนูนะ แข็งจริงดูดิ เจ็บเล็บพี่จิกนิดนึง <laughs> คือแบบ ดูความม้วน ของหนังอะ เจ็บเล็บพี่จิกนิดนึง โอ้ยเอานี่กรีดก็ไม่ได้ไม่ขึ้นอีก ลึกมากอะ ดูดิ ความที่มันอยู่ลึกอะเห็นไหม นิดนึงนะหนูนะ ที่สุดอะ มันไม่เป็นก้อน
เจ็บ
เจ็บที่มือจิกดูดิมันจิก มันม้วน ความที่มันไม่เป็นก้อนมัน ทรมานมากเลยเนาะ ดูหนังยังตันอยู่เลยนะ หนังอยู่ตันลึกมากด้วย ลงนะหนูนะ ตันอยู่ลึกมาก มันจะแบบโอ้ยไม่เข้าใจเลย ว่ามันจะลง เอาอันไหนเขี่ยก็ไม่อยากจะขึ้น ความที่มันอยู่ลึก
เจ็บ
ความลึกของเขาอะ โหจุ๊บเอ้ย หนังแข็งมาก แล้วไม่เป็นก้อนแบบไอ้นี่ด้วยนะ ดูดูดูออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วนะ แล้วมันไม่เป็นแบบไม่เป็นก้อนเป็นยวงด้วยไง มันไม่เป็นก้อนเป็นยวง มันก็เลยเจ็บ ดูดิโบเลยอะ ถ้ามันออกมาเป็นยวงๆมันก็จะแบบไอ้นั่นเนาะ ดูอะโบเลยอะ โบเลย ความที่หนังมันแข็งเสียงหนังอะยังแต๊บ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 อยู่ข้างในเห็นไหม
อืม